สวัสดีทุกคน วันนี้เราอยากจะมาแนะนำเกี่ยวกับละครประวัติศาสตร์เกาหลี ที่มีความโรแมนติก จินตนาการตลก แอคชั่นและดราม่า และเรื่องนั้นคือ มิสเตอร์ควีน มิสเตอร์ควีน ออกอากาศทางช่อง ที วี เอ็น เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันยี่สิบ จำนวน ยี่สิบ ตอน แต่ละตอนมีความยาว หนึ่ง ชั่วโมง นอกจากนี้ยังมีตอนพิเศษ สอง ตอน ในชื่อ มิสเตอร์ควีน The Secret ซึ่งเป็นตอนเปิดเผยความลับบางอย่าง ที่ไม่ได้แสดงในละครต้นฉบับ ละครเรื่องนี้ได้รับเรตติ้ง ไอ เอ็ม ดี บี ที่ แปดจุดหก เต็ม สิบ และได้รับแรงบันดาลใจจากละครจีนเรื่อง Go Princess Go ซึ่งออกอากาศในปี สองพันสิบห้า เรื่องราวเกิดขึ้นในสมัยราชวงศ์โชซอน ในรัชสมัยของกษัตริย์ชอนจุงที่ ยี่สิบห้า อย่างไรก็ตาม ละครเรื่องนี้ใช้เสรีภาพในการสร้างสรรค์กับบริบททางประวัติศาสตร์ โดยเบี่ยงเบนไปจากประวัติศาสตร์จริงเพื่อสร้างโครงเรื่องที่มีจินตนาการ สิ่งนี้นำไปสู่ความขัดแย้ง โดยมีการร้องเรียนประมาณ สี่พัน ครั้งคณะกรรมการมาตรฐานการสื่อสารของเกาหลี หรือ เค ซี เอส ซี ได้รับเรื่องร้องเรียนดังกล่าวเกี่ยวกับการไม่เคารพประวัติศาสตร์ของเกาหลี เพราะเหตุนี้บางฉากจึงถูกเซ็นเซอร์ นอกจากนี้ในตอนต้นของละคร มีการร้องขอไม่ให้ออกอากาศบนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งระหว่างประเทศ เช่น Netflix และ เอช บี โอ ทั้งนี้ผู้ผลิตได้ออกมาขอโทษอย่างเป็นทางการต่อทุกฝ่าย และถึงแม้จะได้รับการวิพากษ์วิจารณ์บางส่วน แต่ละครเรื่องนี้ก็ได้รับคำชมเป็นอย่างมาก และยังเป็นละครที่ถูกพูดถึงในวงกว้าง อย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไป ละครอิงประวัติศาสตร์แฟนตาซีก็ได้รับความนิยม และเริ่มเข้ามาบดบังละครประวัติศาสตร์แบบดั้งเดิม ในทำนองเดียวกันกับเรื่อง มิสเตอร์ควีน เป็นการผสมผสานระหว่างองค์ประกอบแฟนตาซีและประวัติศาสตร์ นำเสนอเรื่องราวใหม่และน่าสนใจให้ผู้ชมได้เพลิดเพลิน มิสเตอร์ควีน นอกจากจะเป็นละครอิงประวัติศาสตร์แล้ว ในส่วนของนักแสดงก็ยังได้รับความนิยมอย่างมาก ได้แก่นักแสดงหญิงชินฮาเยซุน และนักแสดงชายคิมจองฮยอน ซึ่งเป็นที่รู้จักในการแสดงละครยอดนิยมเรื่อง Crash Landing on You นอกจากนี้ยังมีนักแสดงสมทบหลัก ได้แก่นักแสดงหญิงหน้าใหม่ซอนอินอา นักแสดงรุ่นเก่าแบจงอก นักแสดงรุ่นเก่าคิมแทอู และนักแสดงหน้าใหม่ยูมินคยู เราจะเริ่มบรรยายละครเรื่องนี้ในส่วนของเนื้อหา ซึ่งรีวิวแบบไม่สปอยเลอร์นี้จะไม่เปิดเผยรายละเอียดที่สำคัญใดๆ เพื่อรักษาประสบการณ์ให้กับผู้ชมอย่างมีประสิทธิภาพเรื่องราวเริ่มต้นในกรุงโซลยุคปัจจุบันของประเทศเกาหลีใต้ จองโบวาน เชฟผู้มีชื่อเสียงและค่อนข้างเจ้าชู้ ซึ่งทำงานอยู่ที่ทำเนียบสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นที่พำนักของประธานาธิบดีเกาหลีใต้ เป็นที่รู้จักทั้งในด้านทักษะการทำอาหารอันยอดเยี่ยม และความเย่อหยิ่งของเขาทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์มากมาย วันหนึ่ง ภารกิจของเขาคือผู้นำห้องครัวในการเตรียมอาหารให้กับเอกอัครราชทูตจีน ที่มาเยือนทำเนียบประธานาธิบดี ระหว่างที่ส่งอาหารมีคนเอาเบ็ดมาใส่จานอาหารเพื่อใส่ร้ายเขา จองโบวาน อดีตเชฟมือหนึ่งของประเทศถูกกล่าวหาอย่างไม่เป็นธรรมและกลายเป็นอาชญากรชั่วข้ามคืนในขณะที่เขาพยายามหลบหนี เขาก็ตกลงมาจากตึกสูงลงไปในสระน้ำ ทำให้เกิดอาการโคม่าเกือบตาย หลังจากที่เขาหมดสติไป ในที่สุดเมื่อเขาตื่นขึ้นมา เขาก็ประหลาดใจเมื่อพบว่าวิญญาณของเขาตอนนี้เข้าสิงร่างของราชินีโซยงในสมัยราชวงศ์โชซอน เมื่อเหลือบมองตัวเองในฐานะหญิงสาวในกระจก จองโบวานก็เกิดความสับสนและตื่นตระหนก อย่างไรก็ตาม ความวุ่นวายส่วนตัวของเขาไม่ได้เป็นเพียงความวุ่นวายเดียวที่เขาเผชิญ ภูมิทัศน์ทางการเมืองในช่วงเวลาที่เขาเข้ามาก็มีความวุ่นวายเช่นกัน จองโบวานพบว่าตัวเองอยู่ในร่างของราชินีและสามีของเธอคือกษัตริย์ชอนจง อย่างไรก็ตาม ชอนจงเป็นเพียงราชาหุ่นเชิดที่มีนักเชิดหุ่นคอยหลอกหลอนเขาจากด้านหลัง บุคคลเหล่านี้ซึ่งตั้งใจจะรับใช้เขากลับมีอิทธิพลต่อเขามากกว่า แม้ว่าเขาจะถูกเปิดเผยต่อสาธารณะว่าเป็นกษัตริย์ที่อ่อนแอและไม่มีประสิทธิภาพ แต่ชอนจงก็มีแผนอันยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ในทางกลับกัน ราชินีโซยง ซึ่งตอนนี้มีดวงวิญญาณของจองโบวานอาศัยอยู่ ต้องเผชิญกับความท้าทายอยู่ตลอดเวลา บุคคลสำคัญในการแก้ไขปัญหาต่างๆให้เขาคือนางข้าหลวงชเวและสาวใช้ จองโบวาน ซึ่งใช้ชีวิตมาทั้งชีวิตในฐานะผู้ชาย จู่ๆก็พบว่าตัวเองถูกผลักดันให้เข้าสู่ความขัดแย้งทางการเมืองในราชวงศ์โชซอน หลังจากเหตุการณ์เหนือธรรมชาติในชั่วข้ามคืน ทำให้เขากลายเป็นผู้หญิง แม้จะมีความท้าทายแต่จองโบวานที่มีความฉลาดหลักแหลม ทักษะการทำอาหารและจิตใจที่เฉียบแหลม ก็สามารถฝ่าฟันความยากลำบากไปได้ เชฟจองโบวาน ผู้พบว่าตัวเองอยู่ในราชวงศ์โชซอนต้องเผชิญกับความท้าทายต่างๆ เขาจะกลับไปสู่ยุคปัจจุบันได้อย่างไร เขาจะจัดการกับกลอุบายทางการเมืองแห่งยุคนั้นอย่างไร แผนการอันยิ่งใหญ่ของกษัตริย์ชอนจงคืออะไร และเขาจะประสบความสำเร็จหรือไม่ จะเกิดอะไรขึ้นระหว่างกษัตริย์และราชินี นอกจากนี้การแข่งขันระหว่างผู้ร้ายและตัวละครหลักยังทำให้ละครเข้มข้นขึ้น การดูซีรีส์นี้จะให้คำตอบสำหรับคำถามที่น่าสนใจเหล่านี้ ละครเรื่องมิสเตอร์ควีนอิงจากละครจีน ดังนั้นเรื่องราวต้นฉบับของจีนจึงมีบางฉากที่มีผลกระทบเชิงลบต่อวิถีชีวิตของชาวเกาหลี ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ได้รับคำวิจารณ์มากมายจากแฟนๆชาวเกาหลี บทละครเรื่องนี้ที่ผสมผสานการเดินทางข้ามเวลา และการสลับร่างเข้ากับเรื่องราวประวัติศาสตร์โบราณได้อย่างชาญฉลาด สำหรับเรื่องราวแฟนตาซีทั่วๆไปในเรื่องถูกสร้างขึ้นจากจินตนาการ แต่ในละครมิสเตอร์ควีนนั้น ราชวงศ์ชอนจงที่อยู่ในเรื่อง เป็นช่วงเวลาที่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์เกาหลี ดังนั้นเมื่อประวัติศาสตร์จริงและจินตนาการปะปนกัน แฟนๆชาวเกาหลีที่อ่อนไหวเล็กน้อยก็เริ่มที่จะวิพากษ์วิจารณ์ละครเรื่องนี้หากมองละครเรื่องนี้เป็นผลงานแนวนวนิยายอาจกล่าวได้ว่าเป็นเรื่องราวที่คุ้มค่ามาก การถ่ายทำ อารมณ์ที่นักแสดงส่งถึงกัน บรรยากาศและสิ่งแวดล้อมที่สนับสนุนผลงานชิ้นนี้ นับได้ว่าเป็นผลงานที่ดีเยี่ยมและมีคุณภาพ เพลงประกอบละครเรื่อง มิสเตอร์ควีน ก็มีความพิเศษเช่นกัน โดยมีเพลงประกอบทั้งหมด สิบสอง เพลง นอกจากเพลงประกอบของซีรีส์แล้ว ยังมีเพลงอีกหลากหลาย ตั้งแต่เพลงที่สื่อถึงอารมณ์ไปจนถึงเพลงแรป น่าแปลกใจเป็นอย่างมากที่เพลงแรปช่วยเสริมฉากราชวงศ์ในเบื้องหลังได้อย่างดีและดูแปลกใหม่ หลังจากดู มิสเตอร์ควีน แล้ว ทุกเพลงก็สร้างความประทับใจเชิงบวกให้กับผู้ชมมากมาย ตัวอย่างดังนี้
예?
เพลง โอ เอส ที ของละครเรื่องนี้นอกจากจะทำให้ผู้ฟังเพลิดเพลินแล้ว เนื้อหาก็ดีไม่แพ้กัน หลังจากอธิบายละครพอสังเขปแล้ว ก็ถึงเวลาแนะนำตัวละครหลักในละครเรื่องนี้ จองโบวาน เชฟที่แนะนำตอนต้นเรื่อง ไม่ได้มีบทบาทแสดงตามช่วงต่างๆของเรื่องมากนัก แต่ทว่าเสียงของเขาที่สอดแทรกเล่าเรื่องเกือบจะทั้งเรื่อง อาจกล่าวได้ว่าตัวละครของเขาเป็นละครหลักและเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดก็เป็นได้ ทั้งนี้บทของเขายังสะท้อนแนวคิดเกี่ยวกับการใช้ชีวิตให้คุ้มค่าทุกวินาที เพราะเรามีแค่ชีวิตเดียว You only live once เขามีชีวิตด้วยทัศนคติที่ไร้กังวลและทำทุกอย่างที่เขาต้องการอย่างมีความสุข ทักษะการทำอาหารของเขาเป็นที่อิจฉาของหลายๆคน และสไตล์ที่เย่อหยิ่งยังช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้กับเขาอีกด้วย แต่ขั้นกว่าของตัวละครหลักของเรื่องคือราชินีโซยง ตัวละครของโซยงถูกนิยามว่าเป็นหญิงสาวที่มีความเป็นผู้หญิง อ่อนโยน และชาญฉลาดแถมยังหลงรักกษัตริย์อย่างลึกซึ้ง อย่างไรก็ตาม สถานการณ์ที่น่าขัน ที่วิญญาณของจองโบวานเข้าไปในร่างของราชินี ซึ่งได้เพิ่มองค์ประกอบตลกที่โดนใจผู้ชม
사랑 빛깔 이화주.
ตัวละครของกษัตริย์ชอนจง ซึ่งเป็นที่รักของราชินี ถูกนำเสนอว่าเป็นคนที่มองโลกในเชิงบวก เป็นคนสบายๆ แต่ในทางกลับกันก็มีบทบาทที่ถูกซ่อนภายใต้ตัวละครของกษัตริย์ เนื้อเรื่องหลายจุดของเรื่องราวเกี่ยวข้องกับกษัตริย์ ดังนั้นคุณจึงควรรับชมและเพลิดเพลินไปกับการเปลี่ยนแปลงของตัวละครเหล่านี้ที่จะสร้างความสนุก และนำพาผู้ชมสู่การไขข้อสงสัยต่างๆในส่วนของบทตัวร้ายนั้น มีการเพิ่มตัวละครรุ่นเก่าเข้ามาอีกสองตัวละคร และนักแสดงหน้าใหม่ก็มีส่วนร่วมอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้บทตัวร้ายค่อนข้างแข็งแกร่ง นักแสดงที่รับบทตัวร้ายเหล่านี้ถ่ายทอดบทบาทได้อย่างชาญฉลาด และดึงดูดมุมมองของผู้ชม การแสดงของพวกเขามีส่วนอย่างมากในการเล่าเรื่องละครเรื่องนี้เป็นละครอิงประวัติศาสตร์ที่คุณจะได้เห็นถึงความหลากหลาย เนื่องจากมีตัวละครมากมาย และถึงแม้จะมีตัวละครมากมาย นักแสดงแต่ละคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างมีประสิทธิภาพ และเสริมแต่งรสชาติโดยรวมของละคร ละครเรื่อง มิสเตอร์ควีน ประสบความสำเร็จในการผสมผสานองค์ประกอบของความตลก แอคชั่น แฟนตาซี และประวัติศาสตร์ การผสมผสานระหว่างแง่มุมทางอารมณ์ และองค์ประกอบทางประวัติศาสตร์ที่หลากหลายช่วยเพิ่มความลึกของการเล่าเรื่อง เป็นการสร้างเนื้อเรื่องที่สอดคล้องและน่าสนใจโดยไม่มีการเพิ่มเติมโดยไม่จำเป็น นักแสดงหญิงยอดเยี่ยม ชินฮาเยซอน สำหรับการถ่ายทอดบุคลิกของทั้งสองตัวละคร ทั้งบทบาทของเชฟเจ้าเสน่ห์ที่มีความเจ้าชู้และเย่อหยิ่ง และบทบาทของราชินีที่เพียบพร้อมและมีความเป็นหญิงชั้นสูง ซึ่งผลงานนี้เองชี้ให้เห็นถึงทักษะการแสดงอันยอดเยี่ยมของเธอ ในละครเรื่องนี้มีตัวละครสนับสนุนที่มีความโดดเด่น ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนแต่คือข้าหลวงชเว ตัวละครที่มีความเห็นอกเห็นใจและความจงรักภักดีของเธอ ได้ช่วยเหลือราชินีที่มีร่างของจองบวานสิงห์อยู่อย่างมาก ทำให้ตัวละครของเธอมีความพิเศษจากเคมีของตัวละครกลุ่มนี้ ซึ่งข้าหลวงชเวเปรียบเสมือนแม่ พี่สาว ผู้ช่วย สาวรับใช้ที่มีความซื่อสัตย์ ซึ่งตัวละครนี้เองก็ได้สร้างสีสันและเป็นหมากอีกตัวที่สำคัญในการเล่าเรื่องโดยรวม ละครเรื่องมิสเตอร์ควีนมีแง่มุมที่น่าชื่นชมอยู่หลายประการ การผสมผสานระหว่างโครงเรื่องทางประวัติศาสตร์และจินตนาการ พร้อมด้วยองค์ประกอบต่างๆ เช่น การเดินทางข้ามเวลาและการสลับร่าง ช่วยเพิ่ม layer ที่น่าสนใจให้กับละครเรื่องนี้ การเชื่อมต่อที่ราบรื่นระหว่าง โอ เอส ที และโครงเรื่องเป็นสิ่งที่น่าสังเกต คุณลักษณะหนึ่งที่มีเอกลักษณ์และสนุกสนาน การรวมฉากที่คล้ายกับรายการทำอาหาร โดยที่อาหารสมัยใหม่ได้รับการจัดเตรียมอย่างเชี่ยวชาญ ภายในสถานที่ทางประวัติศาสตร์ของราชวงศ์โชซอน นอกจากนี้เราขอชื่นชมทักษะการแสดงที่ยอดเยี่ยมของตัวละครอีกด้วย อย่างไรก็ตาม ยังมีแง่มุมที่ไม่พึงประสงค์ตามสไตล์ซีรีส์เกาหลีดั้งเดิม ที่เพิ่มบทยาวโดยไม่จำเป็น ซึ่งอาจจะน่าเบื่อเล็กน้อย แต่ปัจจัยเหล่านี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพโดยรวมของซีรีส์ สรุปได้ว่า มิสเตอร์ควีน เป็นละครที่ดีและน่าติดตาม กล่าวได้ว่า มิสเตอร์ควีน เป็นละครอิงประวัติศาสตร์แฟนตาซี ที่เหมาะสำหรับผู้ชมที่ชื่นชอบการผสมผสานระหว่างความโรแมนติก และองค์ประกอบทางประวัติศาสตร์ ตัวละครมีความเชื่อมโยงกันเป็นอย่างดี ภาพและการแสดงของนักแสดงนำก็น่ายกย่อง ในส่วนของจุดอ่อนก็มีการเพิ่มบทที่ไม่จำเป็นอยู่บ้าง อย่างไรก็ตาม หลังจากพิจารณาทั้งแง่บวกและแง่ลบทั้งหมดแล้ว คะแนนของละครเรื่องนี้ขอประเมินที่ แปด เต็ม สิบ ดังนั้น ละครเรื่อง มิสเตอร์ควีน จึงเป็นละครที่น่าสนใจและผ่อนคลายที่ควรค่าแก่การดูในยามว่าง แม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เล็กน้อย แต่ละครเรื่อง มิสเตอร์ควีน ก็ได้ครองอันดับที่ สิบ ในประวัติศาสตร์ละครโทรทัศน์ของเกาหลีใต้ที่มีผู้ชมมากที่สุด ครั้งเมื่อตอนสุดท้ายออกอากาศ ได้คะแนนเรตติ้ง สิบเจ็ดจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเท่ากับผู้ชมกว่า สี่ ล้านคนในเกาหลีใต้ และนี่ก็พิสูจน์ได้ว่าละครเป็นที่นิยม และชื่นชมอย่างกว้างขวางในประเทศ ละครนี้เป็นหนึ่งในละครเกาหลีที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบ หลังจากดูวิดีโอรีวิวนี้ เราขอแนะนำให้ดูมิสเตอร์ควีนในเวลาว่าง ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วเจอกันกับซีรีส์เรื่องถัดไป มิสเตอร์ควีน รักวุ่นวาย นายมเหสีหลงยุค ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามตอนต่อไป